สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง adisornfamily ครับ นี่เวลาก่อนเที่ยงนะครับ ให้ดูบรรยากาศที่การปรับพื้นที่ไปแล้วนะครับ หลังปรับพื้นที่ไปแล้วท่านจะเห็นว่าเศษพวกเศษวัชพืชนะครับที่ไถนะครับกลบนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นเป็นหญ้าแห้งๆแบบตรงนี้นะครับ นี่ที่เป็นกองกองอยู่นั่นนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นรกๆนะครับ พอไถปรับไถไปเมื่อวันก่อนนะครับ ก็นี่แหละครับ ดูแล้วก็โล่งขึ้นเยอะนะครับ อาจจะมีหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ดูแล้วสะอาดสะอ้านสบายตาขึ้นเยอะนะครับ หลังจากที่มีการปรับพื้นที่ไปนะครับ นี่ก็มาดูบ้านกันต่อนะครับ นี่แอดก็ใส่รองเท้าบูทนะครับ ใส่รองเท้าบูท เพราะว่าเดินไปเดินมาฝุ่นจะเข้าเท้านะครับ เวลาทำงานมาทำงานต้องเตรียมรองเท้าบูทมาด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่มานะครับ มันก็จะฝุ่นก็จะเข้ารองเท้าผ้าใบนะครับจะสังเกตว่านี่นะครับ ต้องได้ใส่นะครับ ต้องได้ใส่ ไม่ใส่ไม่ได้นะครับ อ่าดินเวลาเราเดินอ่ะ มันจะเข้าเข้ารองเท้าผ้าใบนะครับ แล้วก็เข้าถุงเท้าด้วยนะครับ เวลากลับบ้านนี่แบบถอดถุงเท้าแต่ละทีนี่คือฝุ่นดินทรายนะครับ เข้าถุงเท้านะครับ นี่ก็เวลามาหน้างานก็ต้องมีรองเท้าบูทมาด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงช่วงก่อนหน้านี้ก็รดน้ำต้นไม้ช่วยพี่หนูนาด้วยนะครับ ก็ใส่รองเท้าบูทสะดวกนะครับ รองเท้าผ้าใบไม่เปื้อนด้วยนะครับ เวลามาช่วยงานนะครับ ก็จะติดมาด้วยเลยนะครับ ตอนนี้อากาศกำลังร้อนอบอ้าวนะครับ เพราะว่าเที่ยงนะครับ ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ ใกล้จะเที่ยงแล้ว พี่หนูนาก็ทำความสะอาดรถนะครับ ที่เห็นเปิดประตูนะครับ เปิดประตูซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดรถตั้งแต่อดิศรมานะครับ ส่วนพี่เดือนก็ล้างจานนะครับ ล้างจาน วันนี้ก็มีเวลาจำกัดนะครับ ก็จะมาอัปเดตได้ น่าจะไม่ถึง สิบ คลิปนะครับ ทุกท่านน่าจะประมาณ ห้า คลิปนะครับ ก่อนที่จะไปรอนะครับ รอที่สนามสอบนะครับ ไปรอน้องนุกนะครับที่สนามสอบนะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดอดิศรด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ